โอ้นกเขาตัวนี้แม่ มันคือขันหาวขันดองแท้ มาโตอยู่เฮือนนั่นนะ มันคือบ่หาวบ่ขันจังซี่
โอ้ยมันก็หาวนั่นตัวมันบ่แม่นนกแถวนี้ อันนี้นกต่างถิ่นตัวนี่ขันอยู่นี่
ห่วยมันเกี่ยวกันอยู่บ่ต่างถิ่นกับบ่ต่างถิ่นหั่นน่ะ
อ๋อกะแก้วละเนาะ ถ้านกมันอยู่หม่องเก่าน่ะมันเหงา ออกต่างถิ่นมันก็หาวทั้งตัว <laughs> อันเจ้าบ่เห็นบ่แม่เซลเจ้าหั่น มันว่าต้องผัวป่วยผัวป่วย โอ้ย
โอ้ย เราก็ป่วยอีหลีหั่นล่ะเราบ่หาวบ่เซินนโมจักเทื่อ
โอ้ยมันก็บ่หาวบ่ซื่นแล้วบ่ได้ไปไสมาไสจักเทื่อเนาะ มันถูกจำกัดพื้นที่เว้ย เราปล่อยมันไปมันรู้มันบ่หาวดองๆโลดน่ะ อันถือกินไหมมันก็หาวเท่านั้นตัวโคนห่าง
เฮ้ย
นี่ละว่าจะผัวป่วยผัวป่วยเว้ย
โอ้ยแต่พ่อแม่เหรอเนาะ บ่ได้แท้มันเป็นจังซี่เนาะ มากหลายบ่กินใหม่ๆหั่น ก็สะพอ ออกนอกบ้านพากันหาวดองๆไผก็ได้ว่าสะอกสะอุย บัดกลับเข้ามาบ้านหั่นนะ ว่ามันภาคลง
จะมากูเว้ากูจมนี่ล่ะเศรษฐกิจมันบ่ดี พระเจ้าแห่งว่ามันสิเป็นคือปี40อยู่ คนขาดตัวตายไปเท่าใดปี40ห่า ก็เงินบาทมันลอยตัวซะแล้ว โอ้ยว่าเพิ่นมาเงินบาทลอยตัวแต่มันลอยมาจะโดนแล้วอีบอ มันลอยมาแต่โบราณโบราณแล้ว อ้าวมันคือว่าจังซั่นเดียว เอาแต่บ่สังเกตมันบ่ย่ำลอยกระทงหั่น หันหลังเงินบาทลอยตัวหั่น เพราะว่าเวลาเขาเจ้าสิลอยกระทงนี่เขาเจ้าเหรียญบาทใส่น้ำ เออใส่แล้วก็ลอยไปใส่แล้ว นี่แหละเขาเอิ้นมาเงินบาทลอยตัวอีพ่อเอ้ย โอ้ยหากินหัวมึงเอ้ย มันบ่แม่นลอยโตจังซั่น
มันขุดกิโลนี่มันต้องให้แม่ย่าแม่ยิ่งซั่นตัว
โอ้ยมันก็บ่มีนี่ล่ะแม่ย่าแม่ยิ่งก็ได้
เว้ยจังซั่นล่ะบอกว่าเมียก็บ่จังเทื่อ
โอ้ยกูก็เลือกอยู่เนาะ
คันแม่เจ้าบ่เลือกมันได้แตะโดนแล้วได้เมียหั่น
บ่แม่นว่าเห็นไผก็สิทางเอาทางเอาเลยได้ กูก็รอเวลาอยู่
โอ้ยรอเวลาหยังอีก มันสิเบิดเวลาแล้วเจ้าหั่น <laughs> นายเว้ย อันไม่ใช่สีไม่ใช่แสงมันน่ะคือบ่เอาโลด หลายแต่ไม่ห้างไม่หมายบ้านเฮาหั่น
โอ้ยรุ่นมึงบอกมานี่มีแต่50 60จะมาหยังไรเนี่ย รุ่นกูมันต้อง20ลงฉันตัว
เฮ้อ โอ้ย มันซ่อนซาดเด้เนาะ อัน20ลงผู้ใดสิมามักเจ้าล่ะอีพ่อ นายเว้ย
อันมาผู้เดียวบ่ห่าน ครับผมมาผู้เดียวครับอาจารย์ครับ อันพระทูนั่นเราบ่มานำบ่ โอ้ตัวนั้นน่ะเราบ่ได้มาครับ เราติดผู้สาวตัว ว่า จะไปติดสาวจังได้เฒ่าพอแห้งแล้ว แต่เมียเราตาย ไอ้ลูกสาวก็เลยว่าสิให้บวช
เออ
บัดนี้นำหาพ่อบ่เห็นบัดเนี่ย
อ้าว
บัดสิเห็นไปเห็นอยู่น้ำสาวแม่ห้างแม่ไม้พุ่นน่ะ ติดสาว ไอ้ลูกเต้าก็เลยเอิ้นเมื่อมาซื้อกองบวชมาแล้วว่าซั่น
เออ
บัดนี้เราก็เลยว่าจะฟ้าให้กูบวชจะสูว่าซั่น
เออ
กูกำลังมวนกำลังห่าวอยู่พะนะ <laughs> โอ้ยจังหวัดไทยบ้านเอิ้นประตูห่าวหันแล้ว
เออให้เล่าหาวโลด เออคนหาวดีกว่าคนเหงาตัว
เอามึงย่างมาบ่เดี๋ยวนี้ ขอย่างเอาอันไหนพ่อ ไอ้ขี้ข้านขี่รถ มันดันหลายสิได้ย่ำนี่ฮะ เขาเจ้ากระตั้งด้านหาลาปีใหม่ฮะ บ่ขี้ไก่ได้คือการหาลาโลดฮะ ปีใหม่อุบัติเหตุมันหลาย แม่นั่นแล้ว ถ้าขี้ก็บ่เป็นหยังดอกคันมีสติสตางค์ฮะ สติน่ะคอยพ่อมีอยู่ดอกอีพอ อันบ่มีแต่สตางค์หันลา โอ้ยปอมึงเอ้ย อุบัติเหตุมันเกิดหลายปีใหม่ฮะ เขาเจ้าก็เลยตั้งด่าน มึงไปใช้มาใช้มึงก็เอาไปน้ำตัวใบขับขี่ฮะ ไม่ใบขับขี่ก็บ่มีแล้ว มีแต่ใบขับหนีหันแล้ว โอ้ยปอบมึงเอ้ย อันนี้พ่อเอาเงินไปให้300ไปให้แบ่งกันคนละครึ่งกูกับมึงฮะ
เอามาจากของข่อย เอาเจ้าก็ได้สองใบ
เอา เสียใจไหนสินะ
เอามาข่อย
อ้าวเย็นนี่แม่มึงเอาไปสองอันกูก็ได้อันเดียวเท่านั้นตัวเอามาให้กูอันนี้
อ้าวกูบ่ยอมบ่ยอมเนี่ยเอามาให้ข่อย
จะสู้เป็นหยังล่ะเด็กน้อยหมู่นี่
โอ้ยแบ่งเงินกันพ่อใหญ่
เงินเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เงิน300มันแบ่งบ่ลงโตน
โอ้ยหาสูเอ้ยภาษาเงิน300นั่นก็ได้ เอามากูสิแบ่งให้นี่
แบ่งให้แน่พ่อใหญ่เอา
ที่นี่100บางนี่100แต่กู100พอดีสันตัว
<laughs> ลงโตเลย
แม่เนาะ
แม่นจะบอกว่า
ก็แม่นแล้วเนาะ
เอามันคือได้ใส่สูทนักเรียนเดี๋ยวนี้
โอ้ ค่อยไปสมัครงานมา
เออ
งานก็หายากยาก ถามหาแต่วุฒิการศึกษา
เอาเขาก็ถามหาบุตรนั่นตัว ไปสมัครงานไสเขาสิบ่เอาเดี๋ยวนี้ มึงบ่มีสันบ่บุตรหั่น
บ่
เอามึงเรียนอีหยังสนะคือสิบ่มีบุตร
ค่อยก็เรียนล่ามหั่นล่ะพ่อใหญ่
โอ้ เรียนรามนั่นตัวมันยังสิหางานง่ายแหม เห็นบ่บ้านเฮา 3-4 คนหั่น เขาได้งานทำมาทุกคนแล้ว
โอ้ยค่อยบ่ได้เรียนจบแล้วก็แหง
เอา แล้วมึงเรียนรามแนวไหนสัน
ค่อยเรียนล่ามไปเรื่อยๆ
โอ้เรียนรามไปเรื่อยๆแต่บ่จบจักมอง
จ้า จ้า
โอ้ยปอบมึงเอ้ยเนาะ แต่ถ้าพ่อมันหางานบ่ได้ล่ะแม่
พ่อใหญ่ก็ได้
เอามาแต่เหิงเนาะท่านปลัดเขียง สวัสดีครับ
เว้ยอย่าเอิ้นปลัดขีกเถอะครับ มาซื้อเลนตัวหัน ปลัดปัญญาเถอะตัว
เว้ยผมก็บ่เคยเอิ้นจักเทื่อดอกปลัดเขียงหั่น
ตัว
มันมีแต่คนอื่นหั่นล่ะเอิ้นน่ะ
เอ้ยนายดิ
อันที่ได้ข่าวว่าที่ง่ายมาอยู่บ้านเฮาบ่ครับ
เออว่าจังซั่นล่ะ เอาคือหัวข้าวไว้แท้ อันผมบ่ทันได้แจ้งผู้ใดใด
อุ้ยบ่ฮู้จังไดเนาะเขาเจ้าซากันตึงๆอยู่ในบ้านน่ะ ว่าปลัดขีกที่ง่ายมาอยู่บ้านเฮาพะนะ
ตัว โอ้ยเนาะบอกว่าจะเอิ้นปลัดเขียดห่วย
โอ้
สวัสดีจ้าท่านปลัดคิก
ว้า โอ้ย
หัวจะเอิ่นปลัดขีก
เอา
ชื่อเหรียญเพิ่น
เออบอกแล้วนี่
เอิ้นปลัดปัญญาท่านกว่า
โอ้ย
โอ้บ่ให้เอิ้นปลาลัดเคียก
เออ
โอ้ยเศร้าทั้งสองคนหั่นนะ ไปไปไปพักกันเมื่อเถอะ โอ้ยหมดเลย
เออ ฝนตกน้ำขึ้นปานนี้ปลาบ่หลายบ่นะเจ้า
โอ้ยกะหลายแล้วเนาะปลาหั่น มันสิอึดสิอยาก
โอ้ คือบ่มากินนะซั่น
โอ้ยซ้ำสิกินนี่ ได้ฮอดขายพุ่น
โอ้ หลายปานนั้นบ่
เออ แล้วใส่ตรงเนาะ
โอ้ใส่ตรงอ่ะ
เออ ปลาอยู่ในเบื้องหันไหลลงมาหันเบิด แล้วมันเป็นข้อห้อมเนาะ
เออ
สนุกเอาคือหยังนี่
โอ้ยบ่ว่าแล้วมึงหั่นเนาะ
เออ
โอ้ยามแต่ละเทื่อจะบ่ได้เป็นคู่หั่นบ่
โอ้ยบ่ต้องว่ามือละคู่ ได้มือละองค์
ว้าย ถ้าได้หลายปานนั้นเอามาส่งให้ข่อยเด้อ ข่อยสิไปขายตลาดนัดนี่
ไม่สิจะอยากบ่ซาป่า
ได้การแล้วบัดนี้
เออสิมาให้ดอก จะได้ปลาหั่น
โอ้อยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่บ่ตรง
บ่ โอ้ยบ่ทันมีเงินซื้อ จะมาออกมาสิมายืมเงินมึงนี่ล่ะ
ว้า
เอออีบ่ อันคอยบ่ทันได้มาหาเจ้าเป็นทางการเด้อ
เออ
เออปีใหม่พุ่นล่ะข้อยสิมาสมมาเจ้าอีกเทื่อนึง เออข้อยซื้อของขวัญมาให้เจ้าอยู่
มึงซื้อหยังล่ะของขวัญน่ะ
อ้าวชุดนอนล่ะเนาะ
คือสิว่าชุดนอนจังซั่นเนาะเฮียเนี่ย
เอาชุดนอนก็ไปใส่ยามนอนซั่นตัว
โอ้เอาไว้ใส่ยามนอน
เออพ่อลูกก็แก้ไว้ชุดนอนหั่น เออใส่เสื้อผ้าธรรมดาบัดเนี่ย
โอ้ยามตื่นละแก้ไว้
เออ
โอ้ยมาบอกไปจะลำบากแท้เนาะเฮียเนี่ย กูก็ให้ลูกเหี่ยวดูยามมื้อคืนหั่น เออหาเทื่อหกเทื่อพุ่น ว่ามันก็ลำบากคั่นแล้ว ลูกบัดใดก็สิแก้บัดนั่นเว้ย บัดยามนอนก็แจกูใช้ไหมอีกทีเนี่ย
ว่าเพื่อนกูเนี่ยบ่ถนัดดอกหาอยู่หากินฮะ
เออก็บ่ถนัดละ ข้อยก็หาพอได้อยู่ได้กินนี่แหละ
กูก็กินแต่ปลาสำเร็จรูปมันละ
เอ้า มันหยังล่ะปลาสำเร็จรูป
เอากับปลากระป๋องอันนี้
โอ้ยก็แต่พ่อขางเฮือนเขาบอกพื้นเลยแม่เนาะ
ว้าย
บ่ได้กินแต่ปลากระป๋องว่าซั่นเขาว่าหั่น
ว้าย แล้วแม่นผู้ใดมันกล้าบอกพื้นกล้ามีปัญหากับกูเดี๋ยวนี้ มันฮู้บ่ว่ากูลูกไผเนี่ย
โอ้ยบ่มีผู้ใดมีปัญหากับเจ้าดอกเขาจะบอกให้ฟังซื่อๆมื้อใดมื้อใดกินแต่ปลากระป๋องว่าซั่นเขาว่าหั่น
ว้าย มันจะมาซ่อมเถอะวะ
มื้อใดก็กินแต่ปลากระป๋องแล้วบ่เปิดบอกว่าซั่นเขาจะว่าหั่น
โอ้ยก็เปิดนั่นตัวบ่เปิดมันจะกินได้บ่ปลากระป๋องอ่ะน่ะ
โอ้ยมันบ่ได้หมายถึงเปิดแนวนั้น บ่เปิดบ่นายบ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยประมาณสั้นไหนแม่เว้ย โอ้ยฟังข่าวช่วงนี้ ผู้ใดผู้ใดก็บอกแต่เรื่องแตงโมตาย สรุปแล้วก็จักว่าตายย้อนหยังได้บาดนี่ จังว่าน้ำหาหลักฐานน้ำหาพยานอยู่นี่
ถามข่อยนี่นะ เรื่องแตงโมตายนี่
แหมมันคือจะโห่เดี๋ยวนี้
เว้ยก็ฮู้แล้ว ข้อยสิบอกให้ฟังพ่อใหญ่ สาเหตุที่แตงโมตายนี่มันมีอยู่สองกรณีเท่านั้น
ตายย้อนหยังมึงว่า
บ่ตายย้อนเชื้อราก็ตายย้อนเขาใส่ปุ๋ยยูเรียหลาย
โอ้ยหามึงเอ้ย มึงบอกเรื่องแตงโมอีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ก็บ่เรื่องแตงโมที่เขากินนี่ไหม
โอ้ย กูบอกเรื่องแตงโมดาราคนดังหันไหมมึงบอกมาหาตาแตกตีแตงโมคนกินหัน
โอ้ย แล้วว่าเป็นคนละเรื่องเว้ย
ตามกำหนดการในผู้ใหญ่บ้านว่าจะขึ้นมากล่าวก่อนว่าสั้นครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญนะครับพ่อผู้ใหญ่บ้านครับ ถ้าพอท่านขึ้นมาผมก็สิเว้าไปเรื่อยๆได้เนี่ย <laughs> เอา มาแล้วบอกครับ
ครับมาแล้วครับ
เอาคือผู้น้อยแต่ครับ
โอ้ย น้อยผิดไผเดี๋ยวนี้ ก็มันเกิดมาน้อยเทจังไหนสนะ
โอ้โห เอาสวัสดีครับพ่อผู้น้อยครับ
โอ้ยเจ้าเสียมาเอิ้นข่อยพ่อผู้น้อยจังได้
โอ้
เป็นบ้าบ่เจ้าห่าน
ก็เอิ้นพ่อผู้น้อยตัวเจ้าผู้น้อยเนาะ
โอ้ยที่ผู้ใหญ่ผู้น้อยก็เอิ้นพ่อผู้ใหญ่คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ผู้น้อยก็เอิ้นพ่อผู้ใหญ่คือเก่า
ครับ ห่วยมาแต่ไสนอบาดนี้ โดยเฉพาะเด็กเล็กเด็กน้อยอย่าเป็นไข้เป็นหนาวก็อย่าให้ลูกๆหลานๆห่างสายตาเด้อครับเด้อ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศประจำบ้านของเฮาในมื้อนี้ ก็คาดว่าคงจะมีความมืดปกคลุมบ้านเฮาในตอนกลางคืน แล้วก็จะมีแสงแดดหรือแสงสว่างออกมาในตอนกลางวันครับ ถ้ามีฝนตกบ้านเฮามันก็จะเป็นเปียกๆถ้าฝนบ่ตกมันก็จะเป็นแห้งๆนะครับเด้อ
ว้า โอ้ย จะแม่นกูสร้างผู้ใหญ่บ้านแห้งได้บ้าน
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจตามนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
โอ้ย คือฟ้าวไปไว้แท้ล่ะ
อันมาหาข่อยให้หยังก่อนแต่คือได้มาแต่เช้าแต่เช้าแท้
โอ้ยว่าจะมารับตัวเจ้าเข้าไปในศูนย์ในสันดอก
เสียข่อยเข้าไปให้หยังล่ะในศูนย์ห่า
ไปคุยเรื่องงวดรถงวดล่านี่ล่ะ ไปเว้าไปจากับเฒ่าแก่เพิ่นแหน่สันดอก
ห่วย
มีบ่มีก็ไปคุยกับเพิ่น สิพร้อมมื้อใดจ่ายมื้อใดก็ได้ เพิ่นบอกง่ายอยู่ดอกเฒ่าแก่หั่น
เว้ยมีอยู่เงินหัน
เอ้า มีคือบ่จ่ายซะครับ
โอ้ยก็จะไม่ได้ส่งน่ะมันเป็นจังซี่ อันก็ไปหาหมอ ก็ไปยามไหนหมอก็บอกให้พักผ่อนพักผ่อน เขาก็ไม่ได้เฮ็ดตามหมอบอกแค่เธอ
แต่ว่ามันบ่เกี่ยวกันกับผ่อนงวดรถเด้ครับ
เอาก็เกี่ยวนั่นตัว ก็ยังว่าหมอมันบอกให้พักผ่อน
โอ้ย
อันผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนทีวีตู้หยอกตู้เย็นมั้งเนี่ย ตอนนี้ก็พักเบิด ว่าย พวกที่ว่าจะมาเฮ็ดสัญญากู้เงินคือนั่นมาแท้ มันเริ่มเวลาแล้วเด้เนี่ย
คือจังว่าเนี่ยมาทากะทาเป็นชั่วโมงแล้วนี่
แม่น
ไปเอิ้นได้ผู้ใดไปนั่งคนนะไป
ผู้ฟ้าวกับฟ้าวอยากไปตลาดนัดนี่นะ
อันน่ะ
มันยังอยู่ไกลอยู่มันค่ำ
โอ้ยนายได้บ้านเนี่ย
มันแม่นความผู้ใหญ่บ้านเว้าหั่นล่ะ บัดยามมันให้เฮาไปค้ำเพิ่นน่ะค้ำได้บัดยามไปค้ำเพิ่นมันนานมา
แม่นคัก
นานมา
ผมขอให้ทุกคนลุกขึ้นก่อนครับลุกขึ้นครับ ยืนขึ้นครับ
ค่อยกะลุกขึ้นนำบ่เฒ่า
โอ้ยมึงอะไรโตกัน เฮ้ย ท่านั่งมึงน่ะ
พ่อใหญ่มีคนฝากของมาให้เจ้า
โอ้แม่หยังล่ะ
ยาดอง
เอาเราคือสิฝากยาดองให้ข่อย
โอ้ยก็ข้าเจ้าไปตอกให้เล่าหั่นละ เจ้าได้ไปตอกให้เล่าอีหลีบ่พ่อใหญ่
เออ
พ่อมากันว่ามึงเจ้านี่เนาะ
โอ้ยก็แล้วมาเอิ้นข่อยไปตอกเนาะข่อยก็ไปหันตัว
โอ้ เงือดหลายเนาะ เป็นแม่ยาแม่ยิ่งจังได้จังเอิ้นผู้ชายไปตอก
โอ้ยยายกองแล้วบ่มีผัว แล้วบ่มีผู้ใดตอกให้หั่นเด้
โอ้ย มันตอกง่ายตอกได้ปานนั้นบ่พ่อใหญ่
ห่วยมันก็ง่ายหั่นแล้ว ก็ตอกเขาฮู้เก่ามาโลดล่ะเนาะ
โอ้ยมันตอกง่ายตอกได้ปานนั้นข่อยก็คือสิมีผัวเต็มบ้านแล้วล่ะ
โอ้ยมันบ่แม่นตอกแนวนั้น โอ้ย
พ่อใหญ่ครับ ซื้อไข่ไปกินบ่ครับ
ไข่อีหยังล่ะ
โอ้ยมีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่หน่วยใหญ่หน่วยน้อยมีเบิดคุณพ่อครับมาเลือกเอาครับ
อันหน่วยละจักบาทละไข่หั่น
ไข่หน่วย5 บาทครับคุณพ่อครับ
เออซื้อแน่หน่วยหนึ่ง
โอ้ยคือจะซื้อน้อยแท้
อ้าวอยู่ผู้เดียว ซื้อหยังหลายแท้
เอาก็ซื้อไปกินมื้อหลังน้ำตาตัว ซื้อหน่วยเดียวมันเสียเปรียบได้
เออ
มันต้องซื้อหลายๆหน่วยมันจะมีส่วนลด
โอ้ อันไข่หน่วยจักบาทก็
เอาไข่หน่วย5 บาทกันยังวะ ซื้อ2หน่วยนี่ราคาพิเศษแค่10 บาทก็พอเอา ตกลงเจ้าจักหน่วย
เออจ้างสร้างก็เอาสองหน่วย
เอา2หน่วย
เออ
เออยังสั่นได้ไหมเว้ย
ให้สิบ่อยากได้ราคาพิเศษ
เอาไอ้เฒ่า เอาเงินมาซื้อกาแฟนี่
เอ้า เบิดอีกละติ คือหากระซื้อไปบัก2-3 มื้อนี่นึง
เอาก็หมดตัวเนาะ ซื้อมากินไม่ได้ซื้อมาเมืองเนาะ
โอ้ยมันก็เบิดนั่นแล้วกินมื้อละ4-5 ซอง มันก็กินโพดกินพ่อเว้ย อันพ่อเศร้าก็เศร้าเด้อมันปงน้ำบ่ทันเลยเงินนี่
โอ้ยกินหน่อยมันบ่เป็นยาเขาว่า
ไผล่ะมันว่า
โอ้ยผู้ใดเขาก็ว่าเมื่อนั่นล่ะ เพราะว่ากินมื้อละ 2-3 ซองหันที่ได้ตาแข็ง กิน 4-5 ซองขึ้นไปนี่ อีหยังแข็งได้แข็งเบิดมาแจ้งเขาว่า
เว้าไป
<laughs> เอาแม่นอีหลีได้ เดี๋ยวบ่เห็นบ่หมู่ข่อยหลายคนหั่น ก็ได้ลูกซ้ำเท่าน้องกาแฟนี่แหละเท่า ธรรมดาบ่เจ้าว่า ยาดีได้กาแฟนี่
โอ้ยกูใจให้เด้ เอาสิไปซื้อก็ไปซื้อ เอามาห่อเงี้ยโลดมันจังไม่ได้ซื้อดู